สติมาปัญญาเกิดสติเตลิดปัญญาพังนะครับ คนโบราณว่าว่ายังไงกีฬามันก็ฉันนั้นแหละครับนะฮะพอเราเล่นแล้วเราขุ่นเรางงเราสับสนนะครับ บางครั้งถูกคำถามง่ายๆแต่ตอบไม่ได้ เล่นง่ายๆช็อตง่ายๆแต่เล่นไม่ได้เพราะมันสับสนมันมึนงง ดังนั้นวิธีการจะแก้ตรงนี้นะฮะสำคัญที่สุดคือเขาจะบอกให้หายใจลึกๆใช่ไหมครับนั่นแหละครับหายใจลึกเพื่อสร้างสติครับเขาเรียกว่าสร้างสติเพื่อคุมปัจจุบันให้ได้ เพราะฉะนั้นสติมาถ้าสติมาฮะปัญญามันจะเกิดเพราะอะไร เพราะเราจะคิดได้เยอะขึ้นออกซิเจนขึ้นเยอะขึ้น มันมีเวลาในการทำงานให้ให้ได้เยอะขึ้น เพราะมันโล่งไงครับ เมื่อไรก็ตามแต่ที่สมองเราโล่งมันจะใช้ทำงานได้เต็มที่ได้ ดังนั้นมันจึงเป็นที่มาว่าสติมาปัญญาเกิด สติเตลิดปัญญาพัง ดังนั้นนะครับ อย่าไปให้นักกีฬาหายใจหรือสร้างสติตอนแข่งเดียวนะฮะ ตอนซ้อมเนี่ยให้ฝึกด้วย หาช็อตยากๆให้เขาทำ ช็อตยากๆเขาต้องแก้ไขแก้ปัญหา จากนั้นเมื่อแก้ปัญหาไม่ได้ช่วงนั้นแหละครับ ที่กำลังสับสนมึนงงด้วยทำไง ใช้เลยครับ การหายใจดึงยาวๆ ดึงยาวๆ หายใจลึกเข้ายาวๆ เพื่อสร้างสตินะครับ อย่าลืมไปใช้ครับ แล้วก็มีอะไรก็คุยกันได้ครับนะฮะ ตรงนี้ หกสิบวิกับหนูสปอร์ตไซโคครับ